สวัสดีค่ะ เหมยนะคะ หลังฉีดฟิลเลอร์ไป 2 สัปดาห์ค่ะ เปลือกตานะคะดูกระชับขึ้น แล้วก็ใต้ตาก็ดูเต็มขึ้น แล้วแถมหน้าก็เหมือนยกกระชับขึ้นด้วยค่ะ โดยรวมแล้วโอเคมากเลยค่ะ ดีกว่าที่คาดไว้ค่ะ ก็คุณหมอแนะนำดีมากนะคะ ทำให้เราได้ความรู้เพิ่มขึ้นเนาะ ยี่ห้อการฉีดก็สำคัญนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเทคนิคของการฉีดด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่กำลังสนใจหรือว่าอยากจะฉีดเติมเต็มส่วนไหนของใบหน้าเนาะ ก็คลินิกหมอหญิงเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากค่ะ ก่อนที่จะมาที่นี่ก็ศึกษาหลายที่เหมือนกันนะคะ แต่ที่คลินิกหมอหญิงมีรีวิวเยอะเนาะ แล้วคลินิกก็มีความน่าเชื่อถือสะอาดนะคะ พนักงานก็บริการดี คุณหมอก็ให้ความรู้ แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ ตัวจริงที่เหมยเลือกนะคะ หมอหญิงคลินิกค่ะ